โอ้ครับ วันสุดท้ายของวันหยุดครับ กวดเสร็จเรียนรอด มาได้ครับพี่น้อง สภาพเขาก็ตามเห็นครับ เราเน้นงวงนะครับ เน้นกีบครับ จะสีบัวไปทางใด เอาให้พี่น้องเมื่อกีบเป็นง่วงครับ ครับ มาแล้วครับ เขาว่านครับพี่น้อง เขาว่านแบบ เก็บสร้างได้ครับ โอ้ย กีบเป็นกีบครับง่วงเป็นง่วงครับ ครับสูตรการตะลุย เน้นห่างครับ ครับ เน้นห่างไม่เน้น อยากกับมีแน่ปั๊บไปครับพี่น้อง น้ำบ่มีครับตอนนี้น้ำแห้งครับ เน้นห่างครับพี่น้องโอ้ ตามเห็นครับ มาจากว่าว